ปลูกอ้อยปลูกมันก็ต้องมีวิธีการใส่ปุ๋ยเด้ สิพาไปเบิ่งนะคะเพิ่นมีการอบรมการใส่ปุ๋ยอ้อยว่าซั่นค่ะ
ครับ
ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรขอนแก่นค่ะ เพิ่นได้จัดอบรมใส่ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพในการปลูกอ้อยโรงงานแล้วก็อ้อยคั้นน้ำนะคะ ยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ตามแนวทาง BCG โมเดลค่ะ อยู่ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรขอนแก่นค่ะ นายพันเทพ เสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพิ่นเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดขอนแก่นค่ะ โครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมการผลิตอ้อยโรงงานแล้วก็อ้อยคั้นน้ำ ทางเลือกการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนตามแนวทาง BCG โมเดลค่ะ หลักสูตรการผลิตอ้อยโรงงานแล้วก็อ้อยคั้นน้ำตามแนวทาง GAP นะคะ แล้วก็สร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ หลักสูตรการใส่ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพในการปลูกอ้อยโรงงานแล้วก็อ้อยคั้นน้ำนะคะ โดยมีนางอุชดานะคะ สุขจันทร์ค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรขอนแก่น คณะวิทยากร ข้าราชการ แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ เพิ่นบอกว่าอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยและก็ของจังหวัดขอนแก่นนำครับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมน้ำตาลและก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ครับ โดยไทยเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกครับ รองจากบราซิลและก็อินเดีย ซึ่งมีพื้นที่หลายกว่าเฮาหลายครับ แต่ว่าจั่งใดก็ตามครับ ถ้าบ่มีการจัดการที่ดีอาจสิส่งผลกระทบต่อคุณภาพการผลิต ต้นทุนการผลิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ เพราะฉะนั้นการนำหลักปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีมาใช้ในการผลิตอ้อย และก็การใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เลยเป็นแนวทางสำคัญครับ ที่สิซ่อยให้เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีคุณภาพ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ดีขึ้นครับ ไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
จะมาส่งเสริมในการผลิตให้มันได้มาตรฐานของกระทรวงเกษตร ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ หรือว่า GAP นะครับ Good Agricultural Practice นะครับ ทำอย่างไรเกษตรกรที่เราปลูกอ้อยส่งโรงงานอยู่แล้ว ซึ่งมีจำนวนมากของขอนแก่น รวมทั้งเกษตรกรที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ทำยังไงเขาจะผลิตได้มาตรฐาน ให้ได้มาตรฐานของกรมวิชาการเกษตร ก็คือมาตรฐาน GAP นะครับ ซึ่งเป็นที่รับรองทั้งประเทศ และก็รวมทั้งส่งออกได้นะครับ วันนั้นก็คือว่าเกษตรกรที่ผ่านการอบรมแล้วเขาสามารถเอาไปต่อยอดได้ เอาไปผลิตอ้อยที่จะส่งโรงงานให้ได้มาตรฐาน รวมทั้งอ้อยคั้นน้ำนะครับที่ได้มาตรฐานเป็น ผลิตภัณฑ์เกษตรที่ดีนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกษตรกรที่มาอบรมวันนี้เขาจะได้รับนะครับ